เขามันออกมาได้
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าตอนนี้ก็ เริ่มสิบ่ายแล้วเนาะ พี่น้องเมื่อวานนี่ซื้ออันข้าวเปียกมาจากปากเซอันนี้ข้าวเปียกเขาเจ้าเฮ็ดเองเส้นสดอันเนี้ย เส้นข้าวเปียกจ้าหรือว่าต้มก๋วยจั๊บเนาะต้มข้าวเปียก โอ้โหจักโลอันนี้เอาออกไปนะ แต่คันมัน
ซิมตี
บ่พอกินคันมันหน่อยยังสิลวกใหม่พี่น้อง
ซิมก็มี
สี่โลทั้งหมดซื้อมานี่
แม่มันสามโล
อันนี้นะแบบนี้นะแซ่บเลยเพราะว่ามันเป็นเส้นสดนะครับ
อันนี้มันเป็นเส้นสดเด้เขาเจ้าเฮ็ดสด
อืม
เป็นเส้นใหญ่
ใส่หมูยอกับ ซุปใส่กระดูกหมู ปรุงเลยละอันนี้ก็ได้ ต้มหมูใหญ่เกิน หอมกับซิมีขึ้นสายกับผักบัวพี่น้อง
เบิดไว้เปิด
แล้วก็หอมป้อมเนาะ
เปิดปืนเปิดแจะ มันติดแต่ปืน กระเต่าเหาะแล้วมันสิเนี่ยมันดังไฟใส่มันจะ
เส้นอันข้าวเปียกสดนี่พี่น้องเขาเจ้าขายนะ
แต่ยังซอยบ่
โลละเท่าไหร่เนาะ โอ้โลละสามพันพี่น้อง เขาเจ้าขายนะนี่นะโลละสามพัน มันสิแซ่บกว่าเป็นทุงของเราแต่มันก็เก็บไว้เดี๋ยวมันบ่ได้แล้วแล้วมันก็ขึ้นลายนะ
คือใส่สว่าง
มันต้องมีระยะของมันนะจ๊ะ
เลยมาใส่
มันเป็นอันเส้นสดเด้เขาเจ้าคั้นสดๆมันอยู่ได้บ่โดน โลเงินบาทก็ประมาณสี่สิบบาทนะพี่น้อง
บ่ฮอดเนาะ สามพันบ่ฮอด
บ่ฮอดสามสิบ
ประมาณสาม
กว่าบาท
สามสิบกว่าบาทเนาะ
ซอยบ่นิดหน่อยหนึง หืมนั่นก็เอาเครื่องนึง
ใส่เครื่องหนึ่งไปแล้ว
เอาครึ่งหนึ่ง
หิวข้าวแล้วตัวนี้ออกมาสวยพี่น้อง
ก็บ่ได้หิวได้ซื่อๆมันบ่ค่อยอยากข้าวบ่แม่
หิวแต่ข้าว
โอ้ยเราปลูกผักปลูกหญ้าปลูก
อำมาลาเกเพื่อสิฮอดเฮือนหมู่บ้านนี่นะ
พริกหมาก
กินข้าวซองเถื่อ เออ
บอกเลยว่าญาติอ้วน
กินข้าวในรถนะตื่นนอนมาแล้วก็
เรากินข้าวในรถ
โอ้น้องคนปลูกผักนั่นจะได้แพง
กินข้าวนะ
กินข้าวกินข้าวอยู่หน้าปงรอบหนึ่งมาฮอดปากซองแล้วกินอีกรอบหนึ่ง
นอนอย่างเดียว ไปกินในรถนะพี่น้องตื่นนอนมากิน
คอยนะว่า คอยนำบ่ได้
เสร็จแล้วจ้าพี่น้องนี่ เอาเสร็จลงไปเรียบร้อย เหนียวคักแต่พอมันเป็นเส้นข้าวเปียกซดอันนี้นะ แซ่บได้แบบนี้นะ
เส้นใหญ่คักเนาะ
น้อยสุดแล้วซ้ำนี่เนาะ หมูยอแล้วก็กระดูกหมูเนาะ เดี๋ยวสิปรุงก่อน
มีมีเสือแขนยาวสีขาวนะบุ
หมอเบิ่มเทิมเลยพี่น้อง
เออ
สีขาวสองสามตัว
อิ่มแน่นอนเนาะ
ได้หอมเจียว
ลุงกีละหมักเสือสี
หอมเจียว
อันนี้เทียมเจียว
ขาว
อันนี้พักต่างสายขึ้นสายน่ะ ไม่ใส่จานเอาไผ่ไผ่หมักอะใส่
อยู่เพื่อนยัง
เอาลงไปเลย ป้า
เบาไฟให้รอใส่ตอน
โอ้ยเนาะไอ้
เหนียวนุ่มคือสิเสร็จ
เออเหนียวนุ่มเลยแบบนี้แซ่บ
แถวบ้านท่านบ่มีขายพี่น้อง
ไปเลยไปเลย
เอาข้าวเปียกสุกแล้วพี่น้องลงมือได้เนาะ
ตักตัก
ตักได้ตักได้เลย
เขาจะเอาไปเอาลงบ่
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
เอาลงแล้วหอมเจียวนะ ใส่อีกเลยเอาลงบริลาย
ใส่เครื่องปรุงในพริกเพิ่นคือบ่เห็นมีเอามา
เลยยังยังเจียวอยู่ยังทอดอยู่
สบายดีพี่น้อง จนบ่ายโมงยังไม่ได้กินอยู่
<laughs>
อะไรบ้าง
แต่ว่าเส้นอันนี้
กำลังสิบ่ายโมงพอดี
เคยเห็นอยู่
ที่เราไปกินอยู่โรงพยาบาลเลย
ตอนไหนคอยไปกินมา
เอาเอาใครจะเอา
ตอนเข้าไปในหาดเทียมโคงนะ
เอาใครจะเอาก็เอาไป
เส้นนี้มันเป็นแบบเส้นใหญ่ๆเหนียวนุ่มเนี่ยนะมันแซ่บ
เพื่อเส้นแน่กว่านี้ก็มีนะ
มีมี
สับปะมือ
มี
กินเอา
เราไปเอามือ
โอ้ยอันนี้เด็ดจ้ะ
เอาไปเลย
มือลิง
เอา
มาตักมา
เอากินเบิ่งว่าสิเสเส้นแบบนี้กับเส้นแบบนั้นอันใดสิแซ่บกว่ากัน
เราขี่รถลงมาแต่บางที
กระปุกน้ำตาลได้ซะเอากระปุกน้ำตาลมานำเด้อ
มาเด้อเอากินเลยได้ห้องมาเด้อครัวไปครัวมา
ห้องเด้อ
โอ้มันยังออกเค็มเลยเด้อจะไปใส่
เอาอีกเลย
เอาเด้อเอาเด้อไป
น้ำปลาไม่แน่เขาเจ้าว่า
จ้างบ่
เค็มเลยเค็มแล้ว
เค็ม
เค็มแล้ว
มาบ่ายนี่นะ
เฮ้ย
อันแล้วบอกว่าจางหลายใส่เค็ม
โอ้ยว่าว่าเค็มเกินนัวแก่
เนาะเดี๋ยวนะเราอีกไปต้มให้กินอยู่เด้อ
นัวแห้งนัวแห้ง
ให้เอื้อเรียกได้แค่บ่
ยังมาหน่อยไม่ใช่ถ้วยอันนี้ว่าเอาจัดไปให้แม่น้องเมยเอานาน
มามาพี่น้องจ๋า
รอน้ำใส่อะไร
มาเด้อพี่น้อง
ไปเสิร์ฟน้ำลังนะคะหยอกน้ำใส่อะไร
กินก่อนเดี๋ยว เนาะ
เอานี่ค่ะ
เรากำลังมาบ่ปะเฒ่าเลิน
อันนั้นมันอยู่ทางกดเลย
นี่ปะเฒ่ามาแล้ว
ยายมาบอกว่าช่างหัวมัน
นี่
อันนี้ยายมาว่าได้เป็นใครว่า
แน่ใจยายอันนี้จ้าบัวลับหลังบ่ได้เรื่อง
มันใส่มาเพื่อนนะจ้า
เอา
เค็มหรือเปล่า
ใจเย็นได้ยายบุญ
บ่ได้เข้มดอกพอดี
พอดีพอดีพอดี
เออกับมันบ่ทัน
มันไข่อยู่เนาะ
มันไข่ทำมันเอาถาดมาใส่เอามันไข่
เดี๋ยวถ่าใส่พริกทีหลังเนาะ
ให้ภายในคุณแม่บุญ
เอายายบุญ
ปรุงเป็นนี่บ่ยายบุญจะจะป่าหลายๆก็แซ่บแหละ
โอ้ยอย่าไปปรุงได้บุญเลย
สมมุติจะอยากใส่
พอดีแซ่บแล้ว
สมมุติชิมเบิ่ง
ปรุงแต่บักพริกแล้วคันจะเออคันจะเป็ดก็ได้
เอาใครจะเอา
ให้มักพอดีก็บ่ต้องปรุงหยัง
บ่ต้องยากปรุงเลย
ปรุงแต่หมักพริก
ใส่แต่ความเผ็ด
ใส่แต่พริกกับอันหอมเจียวนะผู้ใดยังบ่พอหอมเจียวกะ กับผักหอม
เอาอยู่
มามาพี่น้องจ๋าวันนี้กินเส้นนะจ๊ะ
เมื่อยอ่ะบ่
ประเภทเส้นนี้ยังก็บ่แซ่บเท่ากับปุ้นพี่น้อง ข้าวปุ้นนี่แบบก็อยากกินแล้วแบบ เต็มที่
เมื่อยบ่เอาว่า
แต่ว่าห้องจากข้าวปุ้นนี่คือข้าวเปียก
ตั้งแต่อันจื้อความได้
ข้าวเปียกมันกินแซ่บกว่าเพอเนาะ
เอาบ่มักข้าวปุ้นเนี่ยนะกาอาชีพเก่าคุณยายขายข้าวปุ้นเลี้ยงลูกเลย
ยังจื้ออยู่เลยแต่ยังน้อยอ่ะ ย่างน้ำก้นเราอันเราหาอันขปุ่นคายไปน้ำลาว
ต่อมาก็ได้รุ่นละขาย หากระต่ายกับย่างอยู่ได้ขาย
ยังจื้อ
เดี๋ยวก็บ่หักกระซื้ออีกเดี๋ยวลุง
เขาบ่มีจะชื่อขายให้
เขาหมดยุคแล้วบอกท่านกินหรอกหาขายนั่น
เอา
เขาใส่ก้นรถไปเลย
เดี๋ยวนี้มาตามรถอันรถพุ่มพวงเด้
ตะกี้นั้น
แล้วยังหาเซอร์อยู่ได้ยังเซอร์
จะไปขาย
แล้วเอาไปเอาไปว่างอ่ะคลองเราไปขายตลาด
ยามหน้าก็บอกแต่สมัยก่อนนะ ไอ้ โลกามาทำเมิดไปได้กับอันบ่ง
แน่ได้กินมาสุคนแล้วเป็นอะไรแซ่บอยู่บ่ ข้าวเปียก เส้นใหญ่
มันต่ำเขาปุ่นเขาปุ่น ไปทางใดนอกโคกก็ได้
พวกนี้เฮือนไปใส่ยายรุ่น
พากันกินแล้วสงสัยสิแซ่บแฮงพี่น้อง หิวข้าวบ่ายโมงนะฮะก็ได้กิน
พี่น้องมาเด้อ
แม่นบอก
แม่
อันนั้นบอกคือดอกบ่เลยสัก
ว่าดอกมันต่ำ
ปลามันคือขึ้นน้ำไวแท้ เนาะหลายโพด ไวดี สะบนแซ่บเยอะ
ตักมาหน่อยนึง
จ้า จะให้ภรรยา
อะไรก็ยังขึ้นมา
บ่ได้ปรุงเอง
ต้นกล้าเดี๋ยวขึ้นมาเด้อเบิ้งจองหนึ่งพอ
บ่ได้ต้องเผ็ดเผ็ด อย่าแนมมาเด้อพี่น้อง
ยังไว้ยังไว้
ย่านนั่นขี้เหงื่อย่านมาปีกอยู่กับตา
กระดูกก็มีแต่กระดูกกระดูกบ่มีหันเนื้อ
เอายังบ่
ต้มกระดูกไปเนาะ
น้ำตาลเอาบ่
เอายังเพิ่มบ่อย
เดี๋ยวเขาชิมก่อน
บ่ต้องซิมหรอก
ได้เลยนะข้างใน
บ่ต้องปรุงหยัง
ย่านเพิ่มความ
เอาน้ำตาลเอาน้ำตาล
ใช้บอกพริกนะ ให้เชฟพริกเยินป่วยมาเด้อ พอดีแค่ เรียกกันสิเอาอยู่เนี่ย
บ่พอแล้ว เราไปหาเราพักผ่อน
โอ้เลี้ยงเขาจะพักผ่อนกูอยู่ชวนอยู่เปรย์พอ
ป้าแต่ไปอยู่ห้องหนาวโคตรนะ
เหลือหอนหนาวคนละ
ซื้อโฮมเลยขันเขาสวนน่ะ
มันลม
อยู่นามันสิลมกว่าอยู่บ้าน
มันมีแนวบักไงนะ
ต้นทงมายงยงกับบ้านเฮา
แล้วก็บ่มีขี้ฝุ่นพ่อมสบายบ้านหวายฝุ่นกุ้มกุ้ม
ญี่ปุ่น
อันลมธรรมชาติ
อยู่บ้านบ่ได้หน้าแรงขี้ฝุ่นไงกุ้มกุ้มขนาดรถบ่วิ่งยังขี้ฝุ่นไงเพราะว่ามันลม รถมาบ่ได้จะไปเฮ็ดอีหยัง
แมงวันอะไร
เงื่อนละกวดมื้อละสามรอบยังบ่อันนี้อยู่
เอาไปกวดบัตรเดียว
แต่ที่มันยากไปหอบอีกมาเลย
สินอนนะ
หอบเป็น
อยู่หน้าสบาย
เงินไม่เชิญใหม่
บ่มีขี้ฝุ่นเลยอยู่หน้า
มันก็เนี่ยลมประทะนัวเนาะ
เอาบองพี่
เจ้าว่าหัวบ่อัดแล้วมันดัดนอนเฮือนเขา หัวลงส่ง
เป็นเรื่องเงินประทะประมาณเก่าอีหมาแล้ว
แปบไปแสบไปรีบแปบไปแสบ
ต้มต้มต้มกะปิอันนี้นะใส่ขิงเพราะว่ามันสิหอมคนละพานพานขิงต้มใส่น้ำมันหอม
มันก็พอแบบนี้
มันสิแบบ
พร้อมจะ
ทานทิ้งใส่เนาะ
ชวนเจ็ดเขาเปียกแบบนี้ก็แซ่บแบบนี้เนาะ
มันนุ่มเนาะ
เหนียวนุ่ม
มันต่างจากเส้นข้าวเปียกแบบที่อันหนาวนะ
แต่เขาซื้อเป็นโพรงเลยเนาะ
อืม
แต่ตลาดบ้านเฮาบ่มีขายพี่น้องเช่นข้าวเปียกสดเนาะอย่าง
เขาไปส่งนะทางนี้ ส่งกันมา
นี่คือสิได้ขายดีเนาะ
เงียบกริบเลยตอนกิน
ชั่วชั่วจะบอก
จะบ่เอาบ่เปียกนะยิ้มนะแต่กินยังแน่บ่
อีหลังต้มขนม
โอ้ย
ได้กินไก่อัดปะนี่แอมแจ่ม
เพิ่นได้กินโรตีมิดจี้นี่
เออมันลาไปใส่จ้ะ
ลายบ่ได้บันลูก
นางสอดแจ้งบ่เมื่อคืน
แจ้งมาแจ้งมา
เต็งลูกของเขาเว้ยที่เพิ่นมา
เอา
คนหลายบ่
ลายนะกินนางของมันคือที่มันแก่
แม่ก็ปวดหาจะไปเองบ่มีผู้พาไปเมื่อยมาก
หนาวบ่หนาว
อืมมันปวด
มันเดินเราเอาเดินเราไปบ่เนาะคน
ก็แล้วเข้าไปนั่งบ่ได้หนาวแล้วบ่ได้มีลม
เต็งนอนย่างไปไหน
เพราะว่ามันกลางบ้าน
มัน
โอ้ยว่ะ
บ้านเพื่อนเขาหลาย
เก็บพาได้บ่กูสิติอยู่นะฮะ
เอาไป
เห็นแต่กินอาหารเห็นแต่แม่ซอนก็เยื่อย
แม่ปิ้งได้นั่งไปนั่งแม่ปิ้งแห่งไปนั่งสารเรานั่งนะฮะ นั่งใกล้ก็มีที่เขาสูงสูงนั่งไง
พอปวดกันโคไปไปนางให้ได้เลยเนาะโอ้ยตายเลย
ไปเผื่อของเขา
เบิดสรุปแล้ว
ใช้มาถูกคน
กาแฟกาแฟอู้
ไปไหนงัวครับ
อู้
ไล่งัว
มาถามข่อย
ไปไล่งัวครับไล่งัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจ้างนะอุ้ยอุ้ย
คนเขาเนี่ย
ไล่ไปเท้าไล่ไปไล่งัว
ว้ายคุณเด้อไปหูงทางจ้า
อุ้ยอุ้ยอู้อู้
ไล่ไปเท้าเอ้ยไล่งัว
บ่แม่นนะฟ้องกันนะติบันติแล้วเราสุดท้ายนี่
เดี๋ยวถือกระสอบเครื่องไหนกระเป๋าเครื่อง
กระเป๋าเครื่องสองสองกระเป๋าใดทั้งที
เงินมาตะไก่บอก
จ้ะ
มามาอื่นนะ
ถือกระเป๋า
เจ้าเขาสิถาม
กระเป๋าเครื่อง
เขาหูนะ ไม่ถามข่อยข่อยสิเขาเพื่อน
คล้ายๆขึ้นมาตะไก่
มันเคยเห็นจ้ะ
ไม่ตามหาอำลาเพื่อนใส่ไปนี่ละมิตรละเชลแลนข้างซ้ายมือนี่นะเลี้ยวเห็นนี่นะไปละลายนะเขาไปโลดเหรอ
แล้วผู้ไทยจะปีลือปีดีมึงว่าผู้ไทยแล้วมาหา
ใจกับบัตรชีวิตนวะละพองบริสุทธิ์
เดี๋ยวจะบ่ซีมึงสิแซ่บอยู่ได้
ไทยละหาก็มีเนาะทำไปได้งัวนะลูก
แต่ใช่นะว่าแล้วพ่อเขายังคนนี้จากบ้านเท่านั้น
โอ้มันเขาอิ่มนี่
เขามาเขาไปจับ
เอ้าอันนี้ไปหลับขนาดนี้นะ
บริรักเขาคิดซื่อ
แล้วมาเลยแล้วหลอกติดรถไว้หลอกติดรถแล้วเขาไปหามา บาดออกมามามาเปิดกุญแจกับบิ๊กบึ้มลงงานก่อน เดี๋ยวเพิ่นมานะ
ลืม
ก็บึ้มลงบึ้มแล้วนอนทาน
ว่ามันเบรกไว้เนาะค่ะ
จักแล้วเลี้ยวไป
ยกล้อตีลังกาแล้ว
ไปออกเบิดกระเด็นกระโดดเบิด
โอ้
ปล่อยลงไป
วางยาเจ้าของ
เยี่ยว ขาดรถรถ
โอ้มานะ
เคยมาแล้วมาจอดแล้วก็ล็อกรถแล้วไว้
เราลืมบัตรเราไปแล้วเราลืม
ไปแล้วก็บิดไปเลย
เอามาลาเอารถออกเอามาลาไปก่อนแล้วก็พาเนาะแล้วก็โค่น
ยังยับเข่าอยู่
ก็บึ้ม
เป็นแห้งบ่
เอาใครจะเติมมามาเด้อ
แต่แม่นลอกมันกอไว้นะก็บ่นิ่มหรอก
ขึ้นมันอยู่แล้วเนาะ
ย่ามันมันลอกทางเร็วมันหมุนห้องมันโค้งเลยนะ มันได้ห้องนึงมันตึงเลย ถ้ามันลงลอกไปมันตู้ซื่อ
อีกบ่
เขาเลยมันลากไปเลย
เนี่ยมิดมืดแล้วออกหนึ่งจังหวะออกตัว ไม่เบรกมาเดียว
หัวซักกิน
อื่นมีน้ำแล้ว
ได้ซองยายนะ
เอาล้นนมไปพูดที่กระดูก
เอาไม่ได้เหรอ
พอบอก
พอพอพอ
ลมเบิกมาเลย
ไปว่าลมแห้งบุ่มบุ่ม
พอพอพอมันมาเป็น
ข้ามมาเลิกมา
มันเป็นบาทบางทีมันก็เงียบเงียบๆไปแล้วก็จะฮึ่มฮึ่ม
ฟังมานอนเลยครับเอ้าอยู่มาแล้วผมไม่กิน
ใช่พวกเจ้ามันชวนบากปล่อยที่
ไปนอนในเปรจนหนาวไปหยอก
ตักให้
ใช่อันนี้ได้ไปอยู่เป็น
ต้องใส่หมวกต้องใส่วอร์มจะบีนะเออ
นอนยาวเบื่อเบื่อ
ไปเบิ่งให้ในออยได้จักนาทีแล้ว
จัดกันไปพุ่นละสองสามถ้วยแล้วพี่น้องเนาะถ้วยที่สองแล้ว
ประมาณอันต้มประมาณสามโลกว่าอยู่เนาะ
ประมาณสามโลละ
ข้าวเปียกสี่โล พี่น้องจ้าเดี๋ยวมาวันนี้ซิคอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องจ้า
บายดี
สบายดี